ใส่หนาวมันบ่ ค่ะค่ะค่ะ
เอาไม่หนาวดีเลยค่ะที่บ้านเนี่ย
หนาวจริงเลย
เอาไปเหรอ เราไปว่า มาสมมติตอนนี้ยากใช่ ผู้ใครเขา ไม่อยากอะผู้ใครตาม ตอนไหนที่เด็กเขาผ่าน เป็นเป็น
มีการเล่นได้ไหม แต่เข้ากับ หลายแค่
เขาเลย ต่างเนี่ยมันบอกขืนผู้ปกครองเขาว่าเปลี่ยนตัวเองเลย เมื่อเปลี่ยน เลยเราเปลี่ยน
ลาด้วยปั๊บ
มาอย่างครับ เข้ายังเลย วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การใช้โปรแกรมและ ไม่ใช่ขออภัยการใช้โปรแกรมประมวลผลคำสั่งจัดทำเอกสารนะครับ
เปลี่ยนที่ว่า เปลี่ยนเป็นชื่อเขา
เข้ามายังครับ โอ้ เข้าระบบก่อนเลยเร็วเร็วค่อยเล่น หืม
แจกให้แล้วพูดถึงสื่อว่า
เดี๋ยว นงรัก
ฟังคู่ฟังฟัง
ฟังจากปากกูนี่แหละ คอมใครนี่ กูตาน บอก เห็นขึ้นมาอยู่นี่ โอ้ใช่ใช่
บอกว่าหน้าที่จุดของแท้
เข้าปากอ่ะเขาจะเข้าปาก
โอเคนะครับวันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องการใช้โปรแกรมประมวลผลคำสั่งจัดทำเอกสารนะครับ โดยทั่วไปนะครับ โปรแกรมประมวลผลคำนะครับ ที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือ Microsoft Word ใช่ไหมครับ รู้จักไหมเอ่ย มันคืออะไร
Microsoft Word คือ
โปรแกรมที่เราใช้พิมพ์ โอเคครับ พิมพ์งานพิมพ์เอกสารนะครับ จะมีชุดคำสั่งแล้วก็มีเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ต่อมานะครับก็ได้มีการพัฒนาโปรแกรมนะครับ ชุด Office นะครับ เป็นชุดภาษาไทยของเราเองนะครับ ก็คือเป็นภาษาไทย Edition นะครับ ซึ่งมีความจำเป็นในเรื่องของการรับรองระบบการจัดการภาษาไทยนะครับ การอ้างอิงวันเวลาและตามแบบอย่างของประเทศไทยนะครับ ทั้งนี้ต้องสัมพันธ์กับระบบปฏิบัติการที่ต้องเป็นชุดภาษาไทยด้วยนะครับ การใช้ Word นะครับ เริ่มเข้ามาใช้ในเมืองไทยครั้งแรกนะครับ เป็นเวอร์ชัน 2.0 นะครับ โดยทำงานบนระบบปฏิบัติการนะครับ Windows 3.0 นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้รับความนิยมมากนักนะครับ เนื่องจากมีปัญหาในเรื่องระบบการจัดการกับภาษาไทยนะครับ เพราะแต่ก่อนมันก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมครับ ต่อมาบริษัทนะครับ ได้พัฒนาเป็นเวอร์ชัน 6.0 นะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่เหนือกว่า 3.0 นะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติที่เพิ่มขึ้นนะครับ และก็มีการแก้ไขปัญหาในเรื่องระบบการ จัดการกับภาษาไทยนะครับ จึง Microsoft Word นะครับ จึงได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ระบบปฏิบัติการ Windows 7 นะครับ ได้รับความนิยมนะครับทำให้บริษัท Microsoft นะครับ ได้พัฒนาโปรแกรมนะครับ ชุด Office หรือเรียกว่า Office 2010 นะครับ ขึ้นมานะครับ เพื่อใช้งานบนระบบปฏิบัติการ Windows 7 นะครับ จนในปัจจุบันนะครับเป็น อะไรเอ่ย เป็นรุ่น 2010 ใช่ไหมครับ Office 2010 ใช่ไหมครับ โดยมีการพัฒนาเป็นลำดับอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ได้รับการติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเข้าสู่ Microsoft Word ได้ 2 วิธีด้วยกันก็คือ เข้าสู่โปรแกรมแถบล่างใช่ไหมครับ หรือที่นักเรียนเอาไปไว้ในเดสก์ท็อปหน้า ข้างหน้าบนหน้าจอนะครับ Microsoft ต่อมานะครับปกติหลังจากที่โปรแกรมนะครับถูกเปิดขึ้นมานะครับโปรแกรมจะทำการสร้างเอกสารใหม่นะครับให้ โดยอัตโนมัตินะครับและโปรแกรมนะครับจะตั้งชื่อให้เป็น document นะครับ document 1.doc นะครับและสามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์เอกสารนะครับได้โดยการบันทึกข้อมูลหรือ save นะครับจะกล่าวในหัวข้อต่อไปนี้ซึ่งในการจบโปรแกรมทำงานมีขั้นตอนต่อไปนี้นะครับก็คือ1คลิกแท็บนะครับ2ก็คือคลิกเลือก3ก็คือคลิกเลือกอีกทีนะครับก็คือจบการทำงานนะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะเห็นไหมเห็นในภาพไหม
เห็นครับในภาพโปรแกรมคือการทำงานบางอย่าง
เหรอคุณนึกว่าเล่น อ่าฮะ สไลด์ต่อมานะครับ เรามาดูการใช้โปรแกรมประมวลผลคำ จัดทำเอกสารนะครับ ดูในที่ครูเอาขึ้นสไลด์ให้เลยนะนักเรียน เข้าสู่โปรแกรมที่แถบล่างนะครับก็คือ Start นะครับเห็นไหมเห็นคำว่า Start ไหมครับ Start นี่นะครับ Start เนาะที่ครูวงเล็บให้นะครับ เลื่อนเมาส์ไปคลิกที่ออกโปรแกรมนะครับนี่ก็คือเลื่อนเมาส์เข้าไปคลิกตรงนี้ ต่อมาแล้วครับเราก็เลือกโฟลเดอร์ Microsoft เห็นไหมครับ เห็นเนาะตรงนี้เนาะ แล้วเราก็มาเลือก Microsoft Word 2010 นะครับนี่ก็คือการเข้าสู่โปรแกรม Microsoft Word นะครับ หรือถ้าสมมติว่าเราจะดึงตัวนี้มาเลยนะครับดึง Microsoft Word ตรงนี้มาเอาไว้ที่ Desktop Desktop คือหน้าต่างของคอมเราใช่ไหมครับเอาไว้ตรงนี้เลยก็ได้เพื่อจะได้สะดวกนะครับ สไลด์นี้ผ่านไหมครับนักเรียน มีใครยังพิมพ์ Word พิมพ์เอกสารเข้า Word 2010 อะไร ไม่เป็นมีไหมครับหรือยังไงหรือเขาเป็นทุกคนอยู่ ฮะ มีใครไม่รู้ว่า Microsoft Word คืออะไร ตามทันไหม สไลด์ต่อไปนะครับครูจะให้นักเรียนอ่านผู้สอนเราไม่มาฟัง อ่านเสร็จแล้วบอกครูนะครูจะไปสไลด์ต่อไปให้นะครับเข้าใจไหม เข้าใจปะ ครูสอนแล้วไม่มีใครฟังครูเลยอ่ะครูเหนื่อย เข้าสู่โปรแกรมโดยเข้าที่ shortcut บนหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการเข้าสู่โปรแกรมที่สะดวกรวดเร็วซึ่งมีขั้นตอนอันนี้ก็คือเลือกเมาส์ไปที่ shortcut ไอคอน Microsoft Word นี่นะครับก็คือ shortcut ไอคอนของ Microsoft Word 2010 อยู่บนหน้าเดสก์ท็อปนะครับสองก็คือ double click ที่ shortcut ดังรูป shortcut ก็คือนี่นะครับที่ครูเอาเมาส์ชี้เห็นไหม นี่คือ shortcut แล้วก็ double click เข้าไปเลยนะครับก็จะเข้าสู่ Microsoft Word นะครับ ต่อมาเรามาดูแถบเมนูและชุดเมนูคำสั่งนะครับแล้วก็แถบเครื่องมือ แถบเครื่องมือก็คือกลุ่มคำสั่งที่ใช้ในการจัดการรูปแบบเอกสารนะครับซึ่งเป็นชุดคำสั่ง เดียวกับชุดเมนูคำสั่งนะครับเพียงแต่สัญลักษณ์และก็ไอคอนนะครับไม่เหมือนกันใช่ไหมเพื่อให้ผู้ใช้สามารถจดจำและง่ายต่อการใช้งานนะครับแถบเครื่องมือในโปรแกรม Microsoft Office Word 2010 นะครับมีมากมายนะครับแต่ที่ใช้หลักๆจะอยู่ในกลุ่มเครื่องมือมีดังนี้นะครับสไลด์ต่อมา
ครับผม
เมื่อกี้ยังเข้านั่นอยู่ใช่เหรอฮะอ้วน ผู้ใดเหล่งมึงกูจะไปเกรดซีบ้าง เรามาดูหน้านี้นะครับ เมื่อเรียนเข้าใจว่ายังไงเอ่ยเข้าใจไหม ตรงนี้คือเอาไหนล่ะ ตรงนี้ก็คือปุ่ม Microsoft Office นะครับ ตรงนี้นะ เห็นไหม พวกนี้ก็คือแถบอะไรนี่ตรงนี้นี่ อันนี้ก็คือบันทึกใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือปุ่ม back กลับ ถ้าเวลาสมมติว่าเราพิมพ์ผิดใช่ไหมหรือว่าเราทำอะไรก็จะ back กลับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ title bar ก็คือชื่อเรื่องที่มันจะขึ้นตรงนี้ที่เราจะตั้งชื่อเรื่องใช่ไหมครับ ตรงนี้คือแถบอุปกรณ์หมดเลยนี่ แถบอุปกรณ์ที่เราจะจัดทำหมดเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เลือกฟอนต์ตัวหนังสือใช่ไหมครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับขนาดของตัวอักษรใช่ไหม นี่มีเลข 11 ด้วยนี่ ตรงนี้ก็ใช่เหมือนกันนี่ปรับให้ใหญ่ขึ้นนี่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะปรับให้เล็กลงนะครับ พวกนี้คือการจัดตัวอักษรตรงนี้คือตัวอักษรจะมาอยู่ตรงนี้สุดนะครับ ตรงด้านซ้ายมือสุดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่มันอยู่กลางอ่ะเข้าใจไหมจัดตัวหนังสือให้มันอยู่กลาง ตรงนี้ก็จะมาแถบด้านขวาสุด ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับครูจะอธิบายคร่าวๆเนาะ อันนี้ก็คือการ Copy วางใช่ไหมครับ เรา Copy มาไว้แล้วก็กดตัวนี้แล้วก็วาง อันนี้ก็จะเป็นถ้าสมมติว่าเราพิมพ์ผิดหรือว่าเราไม่ชอบหน้านี้แล้ว เราก็กด ที่กรรไกรรูปกรรไกรมันก็ จะรูปหน้าที่เราไม่อยากได้ก็จะออกหมดเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวหนังสือหนาใช่ไหม อันนี้ตัวหนังสือเอียง อันนี้ตัวหนังสือเขียนแล้วที่มันมีแบบนี้ไหม สมมติว่าเขียนคำว่าอย่างนี้ลงไปใช่ไหม แล้วมันก็จะมีขีดด้านใต้ด้วยทุกคำที่เราติ๊กตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สมมุติว่าเราอยากได้ตัวหนังสือสีอะไรแล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นแถบเครื่องมือที่ครูอธิบายคร่าวๆให้นักเรียนฟัง โอเค เข้าใจ แล้วครูก็ต้องมาลบอย่างนี้อีกใช่ไหม นี่ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ นักเรียนพอจะเข้าใจ Word เนาะโปรแกรมนี้เนาะเข้าใจไหมครับ พอจะพิมพ์ได้อยู่เนาะ นี่ก็จะเป็นการกดเมนูคำสั่งนะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นชุดเมนูคำสั่งนะครับถ้าสมมติว่าเลขหนึ่งก็คือเมนูแฟ้มใช่ไหมเลขหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับก็คือไฟล์ เป็นส่วนที่ทำหน้าที่คล้ายกับปุ่ม Office ใน Microsoft Office 2007 นะครับคือจัดเก็บคำสั่งที่ใช้ ในการทำเอกสารเช่น New Open ก็คือเราจะสร้าง หน้าใหม่แล้วก็ต้องมากดเอกสารเปล่าใช่ไหมครับเราถึงจะไปหน้าใหม่ได้แล้วก็สั่งปริ้นเป็นต้นนะครับ ผ่านไหมครับ อันนี้คือเมนูแทรกนะเป็น นี่คือเมนูแทรกสมมติว่ามันจะกดมาตรงนี้เนาะมันจะเป็นเมนูแทรกเป็นชุดคำสั่งเป็นชุดเมนูคำสั่งที่เราใช้ในการแทรกสิ่งต่างๆลงในเอกสารเช่นการแทรกหน้า นี่เห็นไหม แทรกหมายเลขหน้ามันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ดูตาม ลูกศรชี้เลยนะครับนักเรียน สไลด์นี้ผ่านเนาะมันเยอะมากเลยนะ เมนูเค้าโครงหน้ากระดาษนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ อุตส่าห์ทำด้วย ฝีมือคุณเลยนะเนี่ยตั้งใจเรียนหน่อยสินักเรียน สไลด์ต่อมานะครับ เมนูการอ้างอิงนะครับเป็นยังไงเอ่ยเมนูการอ้างอิงเป็นชุดเมนูคำสั่งสำหรับใช้ในการเพิ่มข้อมูลนะครับอ้างอิงเช่นการเพิ่มสารบัญนะครับ การเพิ่มข้อมูลเชิงอรรถนะครับการเพิ่มข้อมูลอ้างอิงและบรรณานุกรมนะครับการเพิ่มคำอธิบาย การเพิ่มดัชนีนะครับ นี่ก็คือเมนูการอ้างอิงนะครับ ต่อมาเรามาดูเมนูการส่งจดหมายนะครับเป็นยังไง เป็นชุดเมนูคำสั่งสำหรับจัดการและสร้างรูปแบบต่างๆของจดหมายนะครับเช่นการสร้างจดหมายนะครับ การเริ่มจดหมายเวียนนะครับการเขียนและแทรกเขตข้อมูลนะครับการแสดงตัวอย่างผลลัพธ์การดำเนินการเพื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับนี่ก็คือเมนูการส่งจดหมายนะครับ เห็นไหมเอ่ย เมนูการส่งจดหมายมันอยู่ด้านหัวแรกเลยสไลด์ต่อมานะครับก็คือเมนูตรวจทานเป็นยังไงเมนูตรวจทานนะครับเป็นชุดเมนูคำสั่งสำหรับใช้ในการตรวจสอบนะครับเพิ่มข้อคิดเห็นและเปลี่ยนแปลงแก้ไขเอกสารนะครับเช่นการพิสูจน์ตัวอักษรการสร้าง ข้อคิดเห็นการติดตามการเปลี่ยนแปลงการเปรียบเทียบการป้องกันนะครับนี่ก็คือเมนูตรวจทานนะครับ ครูจะอธิบายคร่าวๆเพื่อที่จะให้นักเรียนเข้าใจ หัวข้อว่า Microsoft นี่มันมีอะไรบ้างนะครับแต่ครูจะไม่อธิบายลึกนะครับเพราะว่าถ้าอธิบายลึกเราก็จะต้องเรียนต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอันนี้ก็คืออธิบายคร่าวๆให้นักเรียนฟังก่อน ต่อมาเรามาดูเมนูมุมมองนะครับ เป็นชุดเมนูคำสั่งสำหรับใช้ในการเลือกรูปแบบมุมมองของเอกสารนะครับก็อย่างเช่นการเลือก ของเอกสารการแสดงหรือซ่อนเอกสารการย่อหรือขยายการเลือกรูปแบบหน้าต่างแสดงผลการเพิ่มคำสั่งด้วยตัวเองนะครับนี่ก็คือเมนูมุมมอง เห็นไหมสุดท้ายเลยเมนูมุมมอง
ใครอย่างนี้ผมบอกพี่ไง
เมนูมุมมองนะครับ
เรื่องอะไร
นี่ก็จะเป็นส่วนประกอบบนหน้าต่างของ Microsoft Office Word 2010 นะครับอย่างชัดเจนเนาะเห็นไหม ดูเลขหนึ่งเห็นไหมครับเลขหนึ่งตรงนี้เห็นไหมก็คือจะเป็นแถบเครื่องมือด่วนนะครับก็คือจะมีแบ็กกลับ คนไปแล้วก็บันทึกนะครับต่อมาเราดูข้อ2อันไหนสองเอ่ยไหนเอ่ย นี่นะครับ2ก็คือ ชื่อแฟ้มและโปรแกรมนะครับนี่ก็คือ2เนาะเป็นชื่อแฟ้มแล้วก็โปรแกรมนะครับ3ก็คือแถบนะครับ4ก็คือ เป็นแถบเหมือนกันนะครับข้อ4นะ5ก็คือเป็นตัวอักษร6ไม้บรรทัด7ตัวเปิดไม้บรรทัด8ตำแหน่งพิมพ์หรือเครื่องหมาย9ก็คือแถบเลื่อนนะครับ10ก็คือมุมมองย่อขยาย11ก็คือแถบสถานะนะครับ ดูทานตามทันไหมเอ่ยดูตามหมายเลขเลยนะครับ สไลด์นี้ผ่านเนาะ เราก็จะมาดูรายละเอียดส่วนประกอบของ Microsoft Office Word 2010 นะครับว่ามีอะไรเอ่ย ปุ่มแฟ้มนะครับจะเกี่ยวข้องกับการใช้คำสั่งนะครับในการจัดการเอกสารต่างๆนะครับเมื่อคลิกเลือกที่ปุ่มแฟ้ม นะครับจะมีเมนูต่างๆนะครับให้เลือกใช้งานนะครับเช่นเมนูบันทึกนะครับแล้วก็เมนูพิมพ์ ครับ
อ้าว
นี่ก็คือ ปุ่มแฟ้มนะครับหรือว่าไฟล์นะครับ ดูตามตัวเลขเลยนะนี่ โอเคผ่านเนาะ สองคือแถบ Quick Access Tab Bar นะครับเป็นส่วนที่อยู่ด้านบนขวาของ Office นะครับโดยปกติแล้วนะครับแท็บ bar นี้นะครับจะประกอบไปด้วยปุ่มบันทึกนะครับปุ่มเลิกทำการพิมพ์นะครับแล้วก็ปุ่ม ทำซ้ำการพิมพ์นะครับแต่เราสามารถเพิ่มคำสั่งต่างๆที่ต้องการใช้งานได้อีกด้วยนะครับ สามนะครับก็คือแถบริบบอนนะครับเป็นส่วนที่ รวมคำสั่งต่างๆนะครับไว้ด้วยกันนะครับซึ่งเป็นการใช้งานคำสั่งทั้งหมดนะครับใน Microsoft Office Word 2010 นะครับ ต่อมาก็คือ4นะครับเป็นกรุ๊ปนะครับเป็นส่วนที่อยู่ในแถบนะครับเมื่อเลือกคลิกที่แถบนะครับจะเห็นกลุ่มของเมนูใช้งานต่างๆนะครับ5ก็คือแถบสถานะนะครับ Status Bar นะครับแสดงข้อมูลเกี่ยวกับไฟล์ที่เปิดอยู่นะครับนักเรียน เนี่ย โอเคไหม มันเก่งในวันนักเรียนกูไหมกูละสะอ่อนแหง เอาดูการสร้างเอกสารใหม่นะครับเป็นยังไงเอ่ย ผ่านไหมครับสไลด์นี้ ผ่านไหมครับ ผ่านไหมเอ่ย อ่านเสร็จยังครับ
โอ้ เป็นแม่
เข้าใจไหม ของน้องงง ต่อมาเรามาดูการบันทึกเอกสารนะครับคือเซฟนะครับ หลังจากที่ได้สร้างเอกสารใหม่และจัดรูปแบบเอกสารเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดหรือส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับจำเป็นต้องบันทึกเอกสารนะครับไว้เพื่อเปิดใช้งานนะครับหรือแก้ไขใหม่นะครับในครั้งต่อไปนะครับซึ่งจำเป็นต้องบันทึก ข้อมูลเก็บไว้นะครับโดยนะครับการบันทึกเอกสารมีหลักเกณฑ์การบันทึกเอกสารหรือการตั้งชื่อไฟล์เอกสารดังนี้นะครับก็คือสามารถกำหนดชื่อได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สามารถขึ้นต้นด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับกำหนดชื่อเอกสารได้ตั้งแต่8ตัวอักษรนะครับแต่ไม่เกิน255ตัวอักษรนะครับในการบันทึกนะครับห้ามใช้เครื่องหมายอักขระพิเศษนะครับ ในการกำหนดชื่อเอกสารนะครับนี่ก็คือการบันทึกเอกสารนะครับ โอเค alright จักย่างตีกูก็ได้ดิ นี่นะครับก็คือ วิธีการบันทึกเอกสารใหม่นะครับก็คือคลิกเลือกแถบไฟล์นะครับ ต่อมาก็จะมาเลือก คำสั่งบันทึกนะครับแล้วก็คลิกที่ปุ่มนะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ไหม เป็นสากปิดไมค์ ปิดไมค์ก่อนครับเด่นศักดิ์
เราได้ยินเสียงเสียง
ไม่เสียงไอ้ลำโพงครัวมันจะออกลำโพงแหมเพราะว่าเสียงของครูมันหูฟังมันพัง ต่อมาเรามาดู วิธีการบันทึกเอกสารมันก็มี หลายวิธีนะครับให้นักเรียนดูตัวอย่างที่ครูเอาลงก็แล้วกันนะครับในสไลด์เนาะ อ่านไหมครับ นี่ก็จะเป็นการบันทึกเอกสารแบบสำเนานะครับก็คือ Save As ใช่ไหมครับก็คือเป็นการบันทึกไฟล์เอกสารเพื่อป้องกันกรณีฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นนะครับเช่นการเปิดไฟล์เอกสารหรือไฟล์สูญหายนะครับซึ่งการบันทึกไฟล์ลักษณะนี้ทำได้ก็คือคลิกที่แฟ้มนะครับหรือไฟล์นะครับต่อมาแล้วเราก็มาเลือกคำสั่งเป็นบันทึกหรือว่า Save As นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะแล้วก็บันทึกไปเลยนะครับ อะไรต่อมา จบสั่ง นี่นะครับก็คือเป็นการ บันทึกเอกสารแบบสำเนานะครับนักเรียนมีอะไรสงสัยไหมครับ คือเชื่อ ครูสอนดีเนาะ นักเรียนจนเข้าใจเนาะ ครูว่านักเรียนคงเข้าใจหมดแล้วครับว่าวิธีการทำ Microsoft Word เป็นยังไงนะครับ เนาะเพราะว่าเราก็ใช้ในการพิมพ์เอกสารอยู่ใช่ไหมครับนี่ครูก็จะมาอธิบายแค่หลักการใช้เบื้องต้นเฉยๆนะครับโอเค ไม่มีนักเรียนคนไหนสงสัยเนาะ โอเคนะครับครู ไม่แชร์แล้วนะ โอเคครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับเจอกันวันจันทร์เนาะ ครับผม